เยอะทุกคนวันนี้เรากลับมาเล่นเบย์เบลดกันอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรามี combo สุดโหดอยู่ เป็น combo ของ Lance Knight ตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันไปโหดอะไรมาจากไหนใช่ไหมเจ๊อุ้ม
ใช่ มันโหดมาก
ซึ่งมันเคาน์เตอร์สาย damage แทบจะทุกตัวเลยนะฮะ มันไม่ได้ชนะทุกตัวขนาดนั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นสาย damage อะมักจะชนะ ถ้าเท่าที่ลอง combo เนี้ยนะ มันจะแพ้ฉลามบัสเตอร์ดานเนี่ยน่าจะมีแค่สองตัวเนี้ยที่แบบแพ้นะ ส่วนพวกสายผสมพวกเนี้ยถ้ามาแรงๆจริงๆนี่คือเอาอยู่อยู่นะ
เธอใน YouTube อ่ะ มีคนคอมเมนต์เซตที่จะเอามาปราบแลนไนท์ combo เนี้ยได้ด้วยนะ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าคอมเมนต์จาก YouTube จะเอาชนะ combo นี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้เจ๊อุ้มเป็นแลนไนท์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเอง เอา combo ของทุกคนเอามาต่อกรกับเจ้า combo นี้
โอเค
โอเค combo แรกนะฮะที่มีคนคอมเมนต์เข้ามา พี่ลองฉลามเก้าขีดแปดสิบบิตทีนะฮะฉลามคือ้เป็นตัวที่
โอ
combo นี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เก้าแปดสิบก็คือตัวนี้เน้นแบบว่าหนาๆอยู่นะ แล้วก็บิตทีน่าจะปึกว่ะ combo นี้ และไนท์ห้าแปดสิบ เอ็น กับฉลามเก้าแปดสิบ ที three two one go shoot โอ้โห
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่แตกว่ะ
เฮ้ย
ชน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด เออเฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องเฮ้ยเซตนี้แจ๋วปรับแลนไนได้เลยอ่ะเจ๊อุ้ม
ยังยังยังเกมยังไม่จบ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอะเอาอะอย่างเอาอะทุกคน
เออ อ้าวอ้าวอ้าว
ชน
ยังยัง
มาครับมาครับ อู้
เฮ้ย
เจ๊อุ้มอ่อนให้ป่ะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้อ่อนให้เลยเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหสามศูนย์
เฮ้ยแต้มสุดท้าย
อุ้ยโคตรเอา อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ยังยังเกมยังไม่จบไอ้น้อง
ทุกคนมันก็หมัดมวยอยู่นะ เราต้องหลบดีๆ
ชนดิ
เราอย่าชนจังๆชนแบบมีชั้นเชิง
ชนเลยชนเลย เฮ้ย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 
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชนช่วงนี้อย่าชน
ชนเลย
ชนเลย
ชนเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย combo นี้แจ๋วอะ
เฮ้ย
แล้วเป็นสาย damage ด้วยนะ
โค่นได้ไงวะ
คอมเมนต์ต่อมาคนเดิมเลยดันซอสเก้าแปดสิบบิต เอ็น อืม
อ้าวบิดเหมือนกันเลย
มันมองดูแบบว่า feel มันเหมือนแบบลูกเวียงเวียงอะแบบว่าเน้นเจาะแรงๆอะทีนี้จะเคาน์เตอร์ได้หรือเปล่าเจ๊อุ้ม
เฮ้ยแต่ของอุ้ม ได้ได้
ลองดูแต่เรามีตูดป้องกันอยู่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
บิดเหมือนกันเลย
ใช่
บิดเอ็นเหมือนกัน
three two one go shoot
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแข็งอยู่วะ มันแบบว่าสายโจมตีแต่ว่าช่วงล่างนี่คือแข็งปักเลยอะ
เฮ้ยตุด ตุดเหมือนกันนะนะ
เก้าแปดสิบบิตเอ็นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแข็งจริง
เฮ้ย
แข็งจริงโอ้โห
โอ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย combo คนนี้โคตรแจ๋วอะ
เออ ยังยังเกมยังไม่จบอย่าพึ่ง
ชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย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 ชนรัวๆ
เฮ้ย เออ อุ้ย
โคตรไว
ไวมากอ่ะเล่นแค่สองรอบเองนะเนี่ย โห
เฮ้ย combo นี้โหด
มีอีกไหมเธอมีอีกไหม
มีคอมเมนต์ต่อมาลองเอา Silver Wolf Leisure หนึ่งเจ็ดสิบ บิดเบา บิดเบาคืออะไรวะเนี่ย
เออบิดเบา
อืม เบา บิดเบาคือสายโจมตีอย่างนี้หรอ Silver Wolf ตัวไหนวะ Silver Wolf ไม่มีอ่ะทุกคน ไม่มีนะ
ไม่มี
ในนี้ไม่มีนะฮะ ในตัวเกมมันมีแค่นี้อ่ะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีก็เอา Phoenix Wing
อ๋อเอาฟินิกซ์ได้
หนึ่งเจ็ดสิบ บิดเบา แต่ผมไม่มั่นใจว่าบิดเบาคืออะไร มันไม่มีคำว่าบิดเบานะ มันมีแบบว่าบิด F บิด T บิด B บิด N อะไรเงี้ย มา เดี๋ยวเราใส่ไปเลยดีกว่า ใช้ Phoenix แล้วก็หนึ่งเจ็ดสิบก็ไม่น่ามีอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเซตนี้น่าจะเป็นเซตของเบเบดจริงเลย
อ๋อ
ใช่เบเบดจริง แต่ว่าในนี้มันมีแค่นี้ทุกคน มันมีแค่หนึ่งหกสิบเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้หนึ่งหกสิบ เซตนี้คุ้นๆไหมเจ๊อุ้ม
คุ้นๆไง
Phoenix หนึ่งหกสิบเนี่ย
<laughs> คุ้นๆอยู่
คล้ายๆเซตเจ๊อุ้มเลยอะแต่ว่าของเขาจะใช้บิดบิดเบา
ใช่
บิดเบาคือเซตไหนอะใช้ F ไหมน่าจะเบาสุด
อืม
มันเป็นสาย damage อะอันอื่นมันเป็นสายป้องกันสายอะไรเงี้ย บิดเบาน่าจะเป็นตัวนี้ โอเค ได้เซตนี้มานะฮะ ไม่มั่นใจว่าว่าเป็นบิดตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าในนี้มันไม่มีบิดเบา แล้วผมก็ไม่รู้ว่าบิดเบาคือตัวไหน เดาว่าน่าจะเป็นตัวนี้แล้วกัน
อืม อ่า
อ่ะโอเค มา
มา
แต่เขาว่าเซตนี้นี่โดนเจ๊อุ้มเละๆแน่เลยวะ
<laughs>
<laughs> มันเป็นสาย damage จ๋าๆเลยอะ
แลนไนท์
กับ Phoenix Wing หนึ่งหกสิบ F เละแน่เลยวะ
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆนะ
เซตนี้มันเหมือนมันเคยเจอกันแล้วอะ มันรู้อยู่แล้วอะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
มันยังอยู่ได้ไงวะเนี่ย
ไม่ได้นะลูก
อยู่ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่นะ
ได้ไง
ก็รัวๆ
เออเออโอ้
โอ้โห สามแต้มทุกค้น
โอ สามแต้มเลย
ไอเซตนี้มันเคยเจอกันแล้ว Phoenix Wing อ่ะ
<laughs>
ชุด เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งลูก
ชน หุย
เฮ้ย เป็นไปได้ไง
โอ้โห มันก็ได้อยู่นะ หรือว่ามันอยู่ที่คนเล่นมากกว่า
<laughs> มันน่าจะอยู่ที่คนเล่นแหละ
เขาว่าเจอุ้มแม่งกากว่ะ จริงๆทุกคนผมเชื่อว่าเจ้าแลนไนท์ผมมันไม่ได้กากขนาดนี้เจ๊อุ้มจงใจหรือเปล่า
ไม่ได้จงใจ
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นแลนไนท์แล้วเดี๋ยวให้เจ๊อุ้มเล่นเซตต่างๆตั้งแต่เริ่มเลย
โอเค
ดูว่าจะกันได้หรือเปล่าผมว่าผมต้องเป็นแลนไนท์ตัวจริงนั่นแหละเจ๊อุ้มไม่ใช่นะฮะเจ๊อุ้มตัวปลอม
เฮ้ย ฟินิกซ์มันต้องคู่กับเขาดิ
มาแล้ว เออมันจะไปแพ้ได้ยังไงมันจะไปแพ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเซตเนี้ยข้องใจมากเลยอะ three two one go shoot เฮ้ยมันลงมา slow จัดเลยอะ
เฮ้ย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 
มันไม่ชนน่ะชนหน่อยสิหนู ชนหน่อยชนหน่อย เอ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วมันอยู่ที่คนเล่นทุกคน
เฮ้ยมันยังไม่จบมันยังไม่จบ
มันต้องกะจังหวะดีๆเล่นมัวๆไม่ได้เนี่ยชุด เฮ้ยไม่ชนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนหน่อยดีชนหน่อยดี อุ้ย
อู้
ของแท้
มาแล้วเจ้าแม่ฟีนิกซ์มาแล้ว
two one go ชุด มันลงมา slow slow วะ
เฮ้ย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 แต้มเดียวลูก เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยเซตนี้การันตีครับเพราะว่าเปลี่ยนคนเล่นแล้ว
การันตีว่าใช้ได้จริง
ใช้ได้หรือว่ามัน nerf หรอ nerf เปล่า
อีกรอบปะล่ะ
ผมว่าแอดมิน nerf แน่เลย
<laughs>
มาเจ๊อุ้มลองเซตต่อไปดันซอสเก้าแปดสิบบิตเอ็น ดันซอสเก้าแปดสิบบิตเอ็น มาเดี๋ยวจับจังหวะดีๆ three two one go shoot
เอ้า
อุ้ยลูกแตกอะครับทุกคน
เฮ้ย กดปุ๊บแตกเลยเหรอ
ใช่
แล้วเธอได้สองแต้มด้วยนะ
ชุด ชนชนแรงๆชนแรงๆ
มาเอามา
ต้องการให้ชนแรงๆโอ้โหเอาไม่ลงวะ
เฮ้ย เอาไม่ลงจริง
อุ้ยอุ้ยระวังกระเด้งเองระวังกระเด้งเอง
อุ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหยุดใครจะหยุดก่อนกัน
อย่า เอ้ย
อุ้ยมันอยู่นานกว่า
เออไม่อยู่นานกว่าว่ะ
three two one go ชุด
เอ้า
แตกเลยครับทุกคน
ยังไม่ได้กดเลย
นี่แหละแลนไนท์
ลงมาคือแบบกระเด็นเลยอ่ะ
อ่ามันอยู่ที่คนเล่นไอ้น้อง
ใช่ <laughs> ตอนแรกฉันเรียกเธอไอ้น้องนะตอนนี้เธอเรียกฉันไอ้น้องอะนะ
ต่อไปฉลามเก้าแปดสิบบิตที
มานี่
มา มาครับแลนไนท์
ฉลาม
เขาว่าเขาชนะแน่เลยวะ
ไม่อะเขาว่าเขาชนะ
ชุด มาชน
เอ้า
สองแต้มเนาะเนาะ
เฮ้ย เหมือนแบบไอ้โล่เขียวมันทำให้เขากระเด้งอะ
ใช่ ชุด มาชนมาแรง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 ๆอีก ชนแรงแรง
อย่าไปชนลูกหนีไป
ชนแรงๆอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเธอไม่มีโล่เขียวเขากดนี่คือแบบเธอกระเด้งเลยอะ
เหลี่ยมดีมันอยู่ที่คนเล่นมากกว่าวะ วันโกชุด ชนดิชนดิ
ไม่ชนอย่าชนลูกหนีไป หนีไปก่อน
เฮ้ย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  สาม
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง ประกันเอา
หนีหนีลูกหนี
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
หนี <laughs> ชนะ
โอ้โห ของแสลงจริงเลยฉลามอะสำหรับแลนไนท์ผมว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวนะสำหรับคนที่เล่นแลนไนท์นี่ต้องระวังฉลามดีๆเลย
ไม่ค่อยถูกกันนะคะ
ใช่ วันนี้เราเหมือนเราจะได้ผู้ชนะสองสี่ปะ
ใช่
ต่อไปช่วง challenge เดี๋ยวผมจะเอาเซตที่ชนะสองอันมาชนกันแต่ว่ารอบนี้ผมจะชนแบบห้ามกด skill
โอ้โห
คือแบบว่าให้ชนกันแบบเฉยๆเลยอะดูว่าใครจะชนะ
ฉลามก็ต้องอยู่นานกว่าอยู่แล้วแหละ
มา เฮ้ยจะมั่นใจได้ยังไงเล่ามาครับ combo ของใครที่คอมเมนต์เข้ามาจะอยู่ได้
นานกว่ากัน
นานกว่ากัน มาครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยของเธอชนดีว่ะ
ชนดีดิ Phoenix Wing อะ เฮ้ยอย่าไว้ใจฉลาม
ฉลามฉลามลูก
มันจะชนกันลูกแตกไหมวะเนี่ยถ้าเราไม่กด skill อะ
ไม่ไม่ไม่
มันเอื่อยๆอยู่นะ
ฉลามลูกหมุนอยู่หมุนต่อไปลูกหมุนต่อ
เราคลองตรงกลาง
เฮ้ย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 เฮ้
ดับ อุ้ยดับก่อน
ย ฉลามถึก
ฉลาม ว่ามันกินกันทีละแต้มแน่เลยวะดับอีกแล้ว
เออ อุ้ยฉลามได้สองแต้มแล้ว
เอาจริงฉลามก็น่ากลัวอยู่นะถ้าอยากได้อรรถรสมันต้องแบบกด
เฮ้ย
skill
เฮ้ย
เพราะว่าเขาดับอีกแน่นอนเลย
เฮ้ยเหมือนเขาอ่ะเพราะมันชนโดนชนเอ้ย
ชนหน่อยเด้
จะดับแล้วฟีนิกซ์อะ
มันไม่วิ่งเลยอะ
ฟีนิกซ์ปีกหักแล้ว
ไม่กด skill มันไม่วิ่งเลยอะ
เออยิ่งชนยิ่งดับเร็วอ่ะ
โดนสี่แต้ม <laughs> เรียบร้อย
เอ้ยนี่ไม่กด skill นะเนี่ย
อู้ มารอบนี้ขอแบบลองกด skill บ้างคาใจวะ มันคาใจที่แบบว่ามันกด skill ไม่ได้อะ ซึ่งฟีนิกซ์มันแบบต้นเกมอะฉลามมันอยู่นานกว่า
อืม
มา three two one go shoot
เออ
เน้นเลยต้นเกม บีหน่อยบีหน่อย
เออ
บีหน่อย
เอาเลยเออเฮ้ย
เป็นไงพอกด skill แล้ว Phoenix Wing เอาขาดวะ
ฉลามลูกต้องลุกขึ้นกัดกัดฟีนิกซ์ให้ขาดไปเลยลูก
three two one go shoot ต้นเกมต้นเกมลูก
กัดให้ขาดไปเลย
เน้นที่ต้นเกม
ชนไปเลย
ชน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ชน เฮ้ย ถ้ากด skill ชนะ วู้
มันต้องมีแรงเสริมอะนะ
วันนี้เราก็ได้ผู้ชนะเป็น Phoenix Wing ไป
ใช
อาจ่จะไม่ใช่เซตที่หวือหวาแต่ว่า Phoenix Wing ก็เป็นอะไรที่ไว้ใจได้อยู่เนาะ
ไว้ใจได้
แลนไนท์มันก็สู้ Phoenix ได้อยู่วะแต่ว่าวันนี้ต้องยอมให้ก่อนหลักฐานมันแน่นหนาเหลือเกิน
ต้องยอมให้ God นะวันเนี้ย God ฟินิก
ใช่ เห็นว่าเดี๋ยวเบเบดมันจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาอีกไม่รู้ว่าจะมีอะไรใหม่มั่งก็ติดตามช่องนี้ไว้เดี๋ยวพวกเรามาเล่นให้ดูแน่นอน
ใช่
ก็ใครมี combo ดีๆ อยากที่จะเอามาชนกับ combo ของคอมเมนต์อื่นนะฮะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย เดี๋ยวพวกเรามาเล่นให้ดูสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวไปก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย